หลวงพ่อเงินพุทธโชติแห่งวัดบางคลานหรือวัดหิรัญญารามจังหวัดพิจิตรเป็นพระเกศอาจารย์ชื่อดังที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งในด้านวัตถุมงคล และพุทธคุณทางคงกระพันเมตตามหานิยม รวมถึงการรักษาโรคภัยต่างๆ หลวงพ่อเงินได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในพระเกจิที่ทรงอิทธิฤทธิ์และเป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนมากที่สุดในยุคสมัยของท่าน หลวงพ่อเงินได้ศึกษาพระธรรมวินัยและวิปัสสนากรรมฐานรวมถึงศึกษาวิชาอาคมและการรักษาโรคจากครูบาอาจารย์หลายท่านในยุคนั้นท่านเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นพระที่มีจริยวัตรอันงดงามมีความเมตตาและปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด หลังจากที่หลวงพ่อเงินออกธุดงค์และศึกษาพุทธศาสนาทางวิปัสสนากรรมฐานท่านได้กลับมายังบ้านเกิดที่บางคลานและเริ่มก่อสร้างวัดบางคลานขึ้น วัตถุมงคลที่หลวงพ่อเงินได้สร้างขึ้นนั้นได้รับความนิยมอย่างสูงเช่นเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นแรก ซึ่งเป็นเหรียญปั๊มรูปเหมือนของท่าน โดยมีพุทธคุณทางด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยและเมตตามหานิยม